อันนี้มันนี่ยังจ้ะเนี่ย อันนี้ยังเนี่ย
น้ำพริกปลาร้าสับจ้ะ
ฮะ
ปลาร้าสับจ้ะ
โอ้ปลาร้าสับ
จ้ะเจียวบองนะจ้ะ
อันนี้ล่ะ
น้ำพริกเผากากหมู
อ๋อ
อันนี้น้ำพริก
อันนี้อะไรอ่ะ
อันกะปิ คอคน กะปิอย่างนี้ 10 เหรียญ อันนี้น้ำพริกกุ้ง
อันนี้เท่าไหร่
10 เหรียญจ้า
อันนี้อ่ะ
10 เหรียญเหมือนกัน
อันนี้คือสุกเหรอ
อันเครื่องมันจะสุกแต่ปลาร้าดิบ
อ๋อ เดี๋ยวเราไปอุ่นเอาได้เนาะ แต่อันนี้คือดิบใช่ไหม
เหมือนกัน
เอาเหมือนกันไหมทำไมคนละสีล่ะ
จ้ะ อันนี้ทำก่อน มันกล่องใหญ่ก่อน อันนี้กล่องเล็กกว่า
อ๋อ ราคาไม่เท่ากัน
เท่ากัน
เอ้า แต่ปริมาณเท่ากัน
จะไปซื้ออันเนี้ยกล่องเท่ากัน มันไม่มี มันมีกล่องเล็ก
แต่ปริมาณเท่ากันใช่ไหม
จ้ะ ใบเตยก็มี
เอาใบเตย ชอบใบเตยนี่แหละ
แหนมเอาไหม อร่อยนะแหนมน่ะ
เหรอ
เหรียญ
ก็ดู นี่อะไรเนี่ย
ขายเหมือนกัน เอาสิ
ฮะ
เอาสิ 4 ดอล
อะไรนะ
4 เหรียญ 4 เหรียญ
4 เหรียญเหรอ เออ ก็ได้
เป็นหอมน้อยนะ
3 เหรียญก็แล้วกัน สาม ได้ไหม
3 เหรียญแล้ว
ฮะ
อันนี้กล่องละ 8 เหรียญ
อ๋อ อันนี้ซื้อแล้ว
สองกล่อง 15
อันนี้เมื่อกี้บอกเท่าไหร่นะ
10 ดอล
ฮะ
10 เหรียญ
เอา 10 เหรียญใช่ไหม อันนี้ 3 เหรียญก็แล้วกันนะ ลดให้แน่แม่ค่ะ
ลดแล้วนะ ปกติขาย 5 เหรียญ
อ๋อเหรอ
จ้า
เหมือนกันไหมเนี่ย
จ้า จ้า เลือกเอา ปกติหนูขาย
อันนี้ก็แล้วกัน
5 เหรียญ
เอาอันนี้
ปกติหนูขาย 5 เหรียญนี่
จ้า จ้า หมาก็มางานสงกรานต์ <laughs> หมาน้อย น่ารัก เราไม่เอาแมวมาด้วย เราก็มีแมว
เลยเนาะ
เอาทอนมา
สี่ทอนหก
ทำไมเขาทำถุงมาแล้วไม่ไอ้นั่น ทำถุงมาไม่มีหู
ที่นี่มันไม่มี
เนาะ
หาซื้อไม่ได้
เนาะ ไม่เหมือนบ้านเรา
ถ้าเกิดบ้านเราเราซื้อแล้ว มันไม่มี
ค่ะ
ขนาดถุงนี้ก็ยังไม่ขายให้
ค่ะ คุณผู้ชม ซื้อปลาร้าสับแหละ ตอนนี้ปลาร้าสับอยู่เฮือนมันหมด ก็เลยแบบซื้อไปกินแซ่บๆ
15 เหรียญครึ่งกิโล
5 เหรียญมันปะ เราเดินเมืองก่อน
ปลาร้าไอ
15 เหรียญครึ่งกิโลใช่ไหม
ไส้กรอกข้าวมันเปรี้ยวแล้วนะเนี่ย ออกน้ำ
พี่อยู่ไหน บ้านพี่อยู่ไหนอ่ะ
บ้านอยู่ลานุย แถวเฮนเดอร์สัน ลานุย
อ๋อ แถวเฮนเดอร์สันเหรอ จ้ะ มาจากจังหวัดอะไร ไทยแลนด์อ่ะ
หนองคาย
อ๋อ หน ค่ะ ขอบคุณค่ะยินดีที่ได้รู้จัก ขอบคุณค่ะ
มาอยู่นี่30 ปีแล้ว
โอ้พีวีเต็มร้อยแล้วเนาะ กลับบ้านบ้างไหม
ไม่ค่อยได้กลับ
ไม่ค่อยได้กลับแล้วคนที่นี่เลยเนาะค่ะ โชคดีปีใหม่นะ
จ้าจ้า
อันนี้แผนกของหวานของหวานของหวานเราซื้อแล้วทุกคน ของหวานของหวาน เออ ผ้าป่า เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราทำ อู้ยเนี่ยไปส่งน้ำพระทุกคนส่งน้ำพระ โอเคขอบคุณนะคะ เดี๋ยว เราส่งน้ำพระก่อนนะ